สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Minecraft นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการรีวิว แมคโดนัลด์ ที่เราสร้างเองนะคะ เป็น แมคโดนัลด์ ขนาดเล็กๆเนาะ แล้วก็เราได้เปลี่ยน skin เป็น skin เหมือนเป็น เป็นตัวปีศาจ เป็น devil นะคะ เป็นปีศาจเนาะ ข้างหลังเราจะเป็นปีกนะคะ แล้วก็ตรงหัวเราก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นเขาสีแดงๆออกมาเหมือนเป็น เอาง่ายๆเป็น devil อะค่ะ โอเค สักครู่นะคะ อันนี้นะคะเราได้โหลด เอ่อ texture pack texture pack มานะคะ มันก็เลยทำให้สวยนิดนึงเนาะ แต่ไอ้นั้นนะที่มันเหมือนจริงๆนะคะ ที่ใบไม้มันจะปลิวๆนะคะ มันเราไม่ได้โหลดมา เพราะว่ามันกระตุกมากค่ะ โอเค นี่นะคะ แมคโดนัลด์ของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินนะคะ กินอาหาร อุ๊ย อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินอาหารนะคะ กระตุกมาก ส่วนอันนี้นะคะ ข้างในจะสว่างโล่งเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ทำอาหารเครื่องครัวต่างๆ อันนี้เป็น เป็นที่สูดอากาศลมนะคะ ควันอะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆดีกว่า นี่ค่ะ นี่นะคะ จะรอบๆ มันจะเหมือนเป็นกล่องนะคะ นี่ค่ะ โอเค เรามารีวิวไม่นานนะคะ เพราะว่าเรามีแค่อันเดียวเนาะ มันอาจจะไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พยายามทำให้เหมือนที่สุดแล้วนะคะ จึ๊บ สักครู่นะคะ เดี๋ยววันนี้ไม่แน่อาจจะมาเล่นกับเพื่อนนะคะ แต่ว่าประเด็นคือพอดีพ่อปิดบ้านนะคะ เอากุญแจล็อกหน้าบ้านไว้เลยนะคะ เลยไม่รอด ไม่ มันไม่รู้เพื่อนจะเข้าบ้านได้หรือเปล่านะคะ โอเค โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อุ๊ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Front Left Gamer Roblox ด้วยนะคะ อย่าลืมไปบอกเพื่อนๆนะคะ ให้มาติดตามช่อง Front Left Gamer Roblox และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อกดติดตามแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย